เพิ่งขับผ่านถนนที่เป็นร้านอาหารยอดฮิตของคนจีนใจหายค่ะ หลายร้านปิดตัวอย่างถาวร ดิฉันเองเพิ่งกลับจากกวางโจวแล้วก็เซินเจิ้นนะคะ พานักธุรกิจไทย SME ไทยเนี่ยค่ะ 50 กว่าชีวิต ไปบุกตลาดจีนขายของให้คนจีน ได้มีโอกาสคุยกับคนจีนมากมาย พบว่าคนจีนยังอยากมาเที่ยวเมืองไทย ชอบสินค้าไทยอยู่ แต่ที่เขาไม่มาเนี่ยนะคนจีนกลัวเรื่องความปลอดภัย เขาก็เปิดโซเชียลมีเดียให้เห็น นอกจากเรื่องของดาราจีนที่ถูกลักพาตัว ก็มีโซเชียลมีเดียที่ลงว่ามาเมืองไทยไม่ปลอดภัยอย่างไร การมาแล้วถูกโกง ตั้งแต่ลงเครื่องแล้วก็อาชญากรรม การลักวิ่งชิงปล้น รวมไปถึงไม่มีกล้อง CCTV ทันสมัยเท่าเขานะคะ เขาไม่มั่นใจในการมาเที่ยวเมืองไทย รวมทั้งเรื่องของอุบัติเหตุที่มีการลงว่าไม่ได้รับการช่วยเหลือนะไม่มีใครรับผิดชอบอะไรเงี้ยนะคะ อยากจะบอกว่าเครื่องยนต์ตัวสุดท้ายของประเทศไทยณขณะนี้คือการท่องเที่ยว target ที่ใหญ่ที่สุดของเราคือจีน ตราบใดที่เรายังไม่สามารถสร้างความมั่นใจให้นักท่องเที่ยวจีนกลับมาเที่ยวไทยได้เนี่ยเศรษฐกิจเรามีปัญหาแน่ค่ะ โดยเฉพาะ SME นะคะที่อยู่ในห่วงโซ่ของการท่องเที่ยว เห็นนายกออกโปรเจกต์สวัสดีหนีเห่า บอกว่าจะสร้างความมั่นใจเรื่องความปลอดภัย โดยจะไปจ้างดาราจ้าง KOL แพงๆ มาเยอะแยะเลย ดิฉันไม่ทราบหรอกค่ะว่าจะใช้งบเท่าไหร่ แต่ไม่ได้ผลค่ะ ง่ายๆ ไม่ต้องใช้งบเยอะ นายกเราเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดกำชับเลยนะคะว่าต่อไปนี้เรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวต้องถือเป็นเรื่องสำคัญ ห้ามรับใต้โต๊ะรับส่วยอะไรต่างๆ ถ้าเจอจัดการทันทีถ้ามีการทุจริต และนายกนั่งแถลงเองค่ะ ออกมาการันตีเอง เป็นคนเชิญชวนด้วยตัวเองค่ะ การันตีความปลอดภัยด้วยมาตรการ 1 2 3 4 5 เขามั่นใจเขาจะกลับมา ดีกว่าที่จะไปจ้างพวกดาราหรือ KOL แพงๆ มาพูดค่ะ ให้ท่องเที่ยวเรากลับมาฟื้นคืนชีพได้นะคะ ก่อนที่ผู้ประกอบการจะล้มหายตายจากไปมากกว่านี้ค่ะ